สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ กวักมรกตบ้านๆนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีหลากหลายต้นทีเดียวนะครับมาชมต้นแรกกันเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นกวักมรกตแคระด่างเหลือง สีก็ เหลืองดีนะครับมีใบด่างอยู่7ใบนะครับใบเผือกอยู่7ใบ ส่วนนี้ก็จะเป็น มีด่างขาวๆแบบนี้นะครับ นี่นะใต้ใบก็จะออกขาวๆนะออกขาวๆนิดนึงนะครับ3กิ่งจุดนี้กำลังมาอีก1หน่อ กระถางนี้ครับ ก็ ยังอยู่ที่เดิมนะ35นะครับ 35K มาดูกระถางถัดไปครับกระถางนี้นะเป็นด่างเหลืองเหมือนกันนะครับแต่กิ่งเนี้ย ค่อนข้างจะด่างน้อยนะครับด่างน้อย ใต้ใบไม่ด่างนะแต่ นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นผ้าอ้อมไหมเหมือนมันมีเส้น ลายๆเส้นลายๆนะครับ ถึงก็เชื่อว่ามีโอกาส ด่างนะ กระถางนี้นะครับ ก็ใครรับ สัก 15K นะครับ 15K ก็ลองพิจารณาดูนะ อันนี้ก็ด่างเหลืองเหมือนกันนะครับ ด่างเหลือง ด่างใต้ใบนี้จะด่างใต้ใบดี แล้วก็มีหน่อใหม่กำลังมา2หน่อ นะครับอันนี้ก็ เท่ากันได้ครับ15เหมือนกันนะ 15K อันนี้ก็เป็นด่างเหลืองเหมือนกันนะครับ ก็มีด่าง ดูใต้ใบมีไหม นะอันนี้ก็จะด่างน้อยหน่อยนะครับนี่ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ยังอยู่ที่15นะครับ 15K อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมใบเริ่มเหลืองแล้วนะออกเหลืองได้แดดนะครับจากเขียวก็จะเข้าเหลืองสีทองเลยนะ นี่ก็จะเริ่มมีเหลืองๆเข้ามา อาจจะเป็นตัวเผือกแท้ก็ได้นะอันนี้ นะเผือกแท้ก็คือมันไม่เข้าเขียวอ่ะมันไม่เป็นแบบนี้แต่ก็ไม่แน่ครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน นะเพราะว่ามีบางใบนี่เห็นเส้นเขียวๆแล้ว นี่นะครับเขียวๆอันนี้ก็อยู่ที่ มีตำหนินะครับเอาไปสัก8000นะครับ 8K ส่วนกระถางนี้ครับเป็นด่างเหลืองนะ นี่ดูดีทีเดียว มี2จุดนะครับจุดเขียวกับจุด ด่างด่างนี้ออกเผือกซีกด่างซีก นะ ถางนี้ก็ ซัก ใบร่วงแล้วนะครับใบเผือกแต่กิ่งเผือกนี่คือออกแบบ half half นะ แบบ half half นะครับ กระถางนี้ก็ สัก 12K นะครับ 12K นะบางท่านถามว่า K คืออะไร K ก็คือหลักพันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ 5K ก็คือ 5,000 อย่างนี้นะ 5K นะครับเป็นด่างเหลือง แคระด่างเหลืองเนื้อช้างเผือกนะครับหรือบางท่านเรียกเนื้อทองก็ได้ นี่ใบเขียวเดี๋ยวเข้าเหลือง อันนี้ก็เป็นด่างช้างเผือกนะครับช้างเผือก แล้วก็เดี๋ยวก็จะเห็นเขียวๆเหลืองๆออกมานะครับอันนี้ก็ซัก ยังไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้ขอ 2,000 นะ 2,000 นะครับก็จะไล่เรียงไปทางนี้นะอันนี้เป็นดำ ด่าง ยอดทองนะครับดำด่างยอดทอง หาดำด่างยอดทองกระถางนี้ก็ 12K นะครับ ขออนุญาตเรียกเป็น K แล้วกันเนาะนะคูณเอาเองนะครับ คูณพันเข้าไป นะอันนี้จะเป็นตัวดำที่ ดำด่างที่สีจะ drop คำว่า drop ก็จะลดสีเร็วสีไม่สดไม่ฉูดฉาดนะครับ สีไม่สดไม่ฉูดฉาดแต่วันนี้เห็นฟอร์มกอ ของเขาแล้วนะครับนี่ ก็กำลังเข้าสีกัน ครับยกมาให้ดูเลย นี่นะครับ กำลังเข้าฟอร์มกัน ก็ออกเขียวๆเดี๋ยวดำเขียวนี่จะเข้าดำนะครับเข้าดำ เรื่อยด่างก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ นะหลังใบก็จะออกสีชมพูติดอยู่นะครับ มีตัวอย่างไหม ก็จะมีชมพูเม็ดๆชมพูแบบนี้ครับเหลืออยู่แต่หน้าใบก็จะออกเป็น สีก็จะค่อนข้างจะกลืน คำว่ากลืนแต่ไม่ดำล้วนนะครับแต่จะมีสีติดอยู่ นี่ก็มี3กิ่งใหม่อันนี้ก็ยังอยู่ที่ 15K นะครับ 15K หรือจะพูดคุยต่อรองยังไงกันก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ อันอื่นๆก็ยังรอแบบว่า หน่ออยู่นะครับยังไม่ได้แบ่งส่วนนี้ตัวนี้เป็นดำยอดทองครับ ดำยอดทองเริ่มเข้าสีแล้วทุกคน นะครับดำยอดทอง เหลืองอร่ามมีเส้นกระดูกใบนะครับเข้าไล่สีไปสวยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ 45K มีหน่อใหม่นะครับก็ ยังไม่โตเท่าไหร่ 45 นะหรือว่ายังไงก็ค่อยพิมพ์เข้ามานะครับ กระถางนี้ครับเป็นด่างเหลือง ด่างเหลืองครับทุกคน ด่างเหลืองนะ นี่นะด่างเหลืองแบบนี้นะครับกิ่งนี้ กำลังมีหน่อ กิ่งนี้นะครับ ด่างใต้ใบ นะครับใต้ใบ แบบนี้เลย ด่างใต้ใบแล้วก็ กำลังมีหน่อ 1 2 3อันนี้ก็น่าจะมา 4นะครับ ค่อนข้างจะเป็นกระถางที่แก่มากนะครับ นะอันนี้ก็อยู่ที่ 60K มาดูทางนี้ก่อนนะครับทางนี้เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนอันนี้นะครับมาแล้วนี่เห็น มาด้านนี้จะได้มองเห็น นี่นะครับ เข้าเห็นแสงนะแสงเข้ามาแบบนี้นะครับสว่างดีจริงๆนะครับอันนี้ แคละ ด่างเหลืองนะครับ ช้างเผือกนะช้างเผือกใบเก่าก็จะเข้า green on green ใบแล้วก็สวยคนละแบบ สวยคนละแบบนะครับ กระถางนี้ก็อยู่ที่ 55K นะครับกระถางนี้ 5K 5,000 กระถางนี้เป็นด่างช้างเผือกเหมือนกันนะครับ นี่ใบก็เริ่มเหลืองเข้าเหลืองเข้าแล้วได้แดดนะครับ นี่ใบเหลืองก็จะใบเขียวก็จะเข้าเหลือง กลับกันไปกลับกันมานะครับเหลืองเข้าเขียวเขียวเข้าเหลืองนะเสน่ห์ของกวัก มรกตแคระด่างเหลืองช้างเผือกนะครับอันนี้ 18K นะครับ 18K อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นก็ถือว่าเข้า green on green เหมือนกันนะครับใบเก่าแต่ใบใหม่นี่ก็ออกเป็นลายสเตียแบบนี้สีก็เข้มขึ้นทั้งเหลืองทั้งเขียวนะก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับด่างเหลืองแคระด่างเหลืองช้างเผือกครับอันนี้อยู่ที่ 45K ทางนี้บ้าง อันนี้ก็ลุ้น หน่อ อันนี้ติดจองละ นี่ครับอันนี้ดูเดี๋ยวยกให้ดู อันนี้นะครับนี่ออกด่าง ชมพูแบบนี้เลยนะเข้า silver ม่วง ก็จะเข้าส้มต่อไปนั่นแหละนะครับแต่ก็ดูมีสองหน่อทุกคน มีสองหน่อที่กำลังมาอีก อันนี้อยู่ที่ 7900นะครับ7900 7,900นะ อันนี้ดูสิ อันนี้ก็เริ่มเห็นสีม่วงๆแล้ว ได้แดดแล้วก็สีก็เริ่มมาแล้วนะครับ silver ส้มนะครับ แบบนี้ก็จะใบแดงดี นะ อันนี้ก็อยู่ที่ เอาเท่าไหร่ดี35ก็ได้3500นะครับ3,500นะ อันนี้ก็มาเหมือนกันนะครับมีหน่อนี่หน่อกำลังมาอีกหนึ่งหน่อ นะครับเป็นชำโคน นะอันนี้ก็4500 4,500นะครับ เนี่ยใบ แคละด่างเหลืองช้างเผือกนะครับที่จะใบเก่าเข้า green on green แบบนี้นะ ใบเขียวของเขานะใบเขียวถ้าแบบไม่ออกด่างนะออกเขียวนะใบเขียวก็จะเข้าเหลืองๆแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าชมนะครับน่าศึกษา นะอันนี้ก็ใครรับก็ สัก 6,000 ก็ได้นะ 6,000 นะครับ อันนี้มีรากมีหัวแล้วถ้าติดตามกันก็จะเห็นกัน เรื่อยๆนะครับมีรากมีหัวก็ลุ้นหน่อได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ 5,000 อันนี้ก็ 6,000 นะครับ ทางนี้ก็รอหน่อนะครับรอหน่อ ไปทางนี้กันบ้างครับ มีแต่แคระนะมีแต่แคระล้วนๆเลยไม่ใช่มีแต่ กวักมรกตนะครับนะ เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วดูอันนี้ครับมองทางนี้ นี่ครับ ถือว่า สีออกเป็น multicolor ส้มยิ่งดูยิ่งสวยครับยิ่งดูยิ่งสวยกระถางนี้ นะ ทีแรกว่าจะขึ้นราคาแล้ว แต่ลองดูคลิปนี้ก่อนนะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ยังอยู่ที่ 25K นะ 25K นะครับ อันนี้ก็ รอไปก่อน <laughs> นะครับ เมื่อเช้านี้นี่กระถางนี้แบบดูแล้วอุ้ยกำลังมีหน่อ นะไหนล่ะเนี่ยนะขาวๆเนี่ย นี่กำลังมีหน่อขาวๆนี่เห็นไหม นะครับทุกคนเห็นอยู่เนาะ นี่มีชำออกมาแล้วนี่ นะ ไล่เรียงมาตั้งแต่ราคา อะไรล่ะ 4,000 5,000 6,000 ก็ยังไม่มีใครรับนี่ ตอนนี้หน่อมาแล้วนี่ถ้าเกิดเปิดออกมา ด่างสวยนี่ขยับน่าจะ หลายตังเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ส่วนนี้เป็นด่างแคระนะคะแคระด่างเหลืองนะด่างใต้ใบลักษณะคล้ายๆนะครับเราก็จะดู ลายของเขาด้วยนะอันนี้ก็ อันนี้ก็คู่ละ1มีรากละรากนิดๆหัวนิดๆนะครับคู่ละ1500นะ1,500มี3คู่นะครับ ส่วนอันนี้นะ 3,000 นะครับ 3,000 ก็มีรากมีหัวมีตำหนินิดนึง25ก็ได้25 2,500นะครับ เป็นโซนนี้ ทางนี้บ้างล่ะ ทางนี้มีอะไรเอาทางนี้มี ใบเผือกครับใบเผือกแต่มันมีลายแต่สีก็เริ่มกลืนๆแล้วนะน่าจะพลาดนะครับน่าจะเข้าเผือกเต็มๆแล้วแหละนะครับก็เก็บไว้ชม ควีนนะครับด่างขาวก้านเขียวก็ยังอยู่นะครับ2200นี่กระถางนี้สีมาแล้ว เห็นไหมออกแบบโอ้โหจัดมากครับ ถางนี้นะครับ ไปสัก กระถางนี้ เท่าไหร่ดี 4,000 กระถางนี้ สียังไม่เห็นนะสียังไม่เห็นครับ แต่ใบแม่นี่ออก ด่างดี อันนี้มาออกสีแบบนี้ เก็บไว้เก็บไว้ นะ อันนี้ก็เริ่มเห็นสีแล้ว นะครับนี่ก็เป็น กวักมรกตนะครับกวักมรกต มีอันอื่นอีกไหมไปชมกันสักหน่อยสิ ไปชมสักหน่อยไปชมสักหน่อยมีอะไรอีก นะครับ ฝั่งนี้บ้างอันนี้เป็นดำยอดทองครับ ดำยอดทองกระถางละ 1,500 ส่วนอันนี้เป็นตัวดำที่แบบว่า ดำด่างนะนี่ใบใหม่ออกมาแบบ สี เข้าสีแล้วนะครับสีขาวเขียวนะแน่นอนว่าเปิดออกมานี้เข้าสีเร็วเมื่อเข้าสีเร็วนะครับตัวขาวเขียวเนี่ยเข้าสีเร็วเข้าสีเร็วเนี่ยปรากฏว่านะใบ ฮะเห็นไหมนี่มันมีแบบ ถ้าแบบบังๆนะโดนบังนะครับ ก็จะสีก็จะยังอยู่ นี่ ตัวนี้สีเกินเร็วถึงขั้นเข้าดำเลยนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยอดทองหรือเปล่า นะไม่แน่ใจว่าจะเป็นยอดทองไหมก็รอติดตามหรือถ้าใครรับได้ก็ อันนี้ก็สัก 5,000 แล้วกันนะครับ 5,000 อันนี้ก็รอดูหน่อ นะครับ อันอื่นๆมีอะไรบ้างควีนนะครับกระถางทำไว้ก็มีนะครับชอบอะไรก็ทักเข้ามาได้นะ อันนี้ก็ เริ่มแล้วเห็นไหมเข้า silver จากสีส้มนะครับเข้า silver อันนี้ก็เข้า silver นี่เรียกว่าไม้เข้า silver แบบนี้นะครับ แต่ไม่เข้าดำนะเข้า silver แบบนี้ นี่นะครับข้างล่างก็จะเข้าม่วง มีอยู่3กิ่งกระถางนี้นะครับ กิ่งนี้มันไม่ด่างกิ่งนี้ไม่ด่างนะครับแต่หน่อใหม่กำลังมา หน่อใหม่เป็นยังไง นี่นะ ก็ตาลุ้น อันนี้ก็อยู่ที่ไปสัก 12K แล้วกันนะครับ 12K นะอันอื่นๆเป็นยังไงไปดูกัน นี่เป็นจักรพรรดินะครับ ด่างเขียวโบราณโบราณนะครับ ด่างดำด่าง ดำโบราณนะครับ ก็มี แล้วก็ในส่วนไหนอีก นี่นะครับก็จะได้แดดช่วงเช้าๆไม่เช้าหรอกช่วงสาย สายแล้วก็เข้า เที่ยงบ่ายบ่ายก็จะอยู่ใต้สแลนนี่แหละครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นมอนมินนะมอนมินนะครับยังมีอยู่นะถ้าใครแบบสนใจแบบเอาไปประดับนะครับก็มีให้ชมเหมือนกัน นะครับมอนมินนะ อันนี้เป็นหมากนวลนะครับ หมากนวล750นะครับหมากแดง หมากแดงไม่มีราคาเลย <laughs> มีตัวนี้ครับอีก ปิดท้ายแล้วกันนะอันนี้เป็น ดำโบราณนะครับด่างเหลืองด่างเหลืองกวักโบราณก้านดำกระถางละ 1,000 นะครับมี2กระถาง มี2กระถางนะดำ ก้านดำนะครับแดดค่อนข้างจะแรงนิดนึง แล้วก็ยังมี อะไรอีก อันนี้เป็นกวักดำ ดำที่แบบใบ ใหญ่ๆ หนึ่งก้านนี่ ยืดยาวมากแล้วก็ใบไม่เยอะนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นกวักอะไร นะ ปิดท้ายกับมังกรแล้วกันนะครับมังกร นะ นี่นะครับ มังกรอันนี้ก็ 2,500 อันนี้ก็ อันนี้ 1,500 นะ อันนี้ก็ 2,000 นะครับนะเผื่อใครแบบว่าอยากได้มังกรไปเลี้ยงชมสวยๆนะครับก็ขอ อัปเดตราคาต้นไม้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้บอก กระชับกระชับนะครับถูกใจยังไงก็ค่อยพิมพ์เข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาได้ตามช่องทางที่ให้ไว้นะครับก็ขอทุกท่านนะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆปังๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ